สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการต่อสายและการใช้งาน ไทมเมอร์ KG316T นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนที่1นะครับ หลังจากที่เราได้ ไทมเมอร์ มานะครับ เราก็ต้อง ต่อสายนะครับ โดยการที่เอาสาย Input เนี่ยเข้ามาฝั่งขวาที่ช่อง 1 แล้วก็ช่อง 2 นะครับ แล้วก็เราต่อโหลดของเรานะครับ ที่ช่อง 3 และช่อง 4 นะครับ ตัวผมจะใช้เป็นแรม นะครับ เพื่อให้ไฟติดหลังจากที่ ไทมเมอร์ ทำงานนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราต้องทำการรีเซ็ตก่อนครับ โดยการหาอะไรมาจิ้มปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตัว C เพื่อเซตค่าใหม่ทั้งหมดนะครับ กดลึกลงไปนิดนึงครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าจอแบบนี้ นะครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ เริ่มด้วยการกดปุ่มนาฬิกาค้างไว้ครับ กดค้างนะครับ แล้วก็กด ที่ตัว D บวกนะครับ เพื่อเลือกวัน วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นวันพฤหัสนะครับ และเหมือนกันครับ กดนาฬิกาค้าง นะฮะ แล้วกดปุ่ม H บวกนะครับ เพื่อเลือกชั่วโมงนะครับ เป็นเวลานาฬิกานะครับ ผมเลือกเป็น 9 โมงครับ แล้วก็ตามด้วย minute ครับ minute M บวกครับ เลือกนาที นะครับ เราจะตั้งไว้ที่ 9 โมง 20 แล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มตัว P ครับ เพื่อเริ่มตั้งโปรแกรม โปรแกรมของเราเนี่ยจะตั้งได้ทั้งหมด 16 โปรแกรมนะครับ อันนี้เราอยู่ในโหมดโปรแกรมที่1นะครับ เป็นโปรแกรมเปิดปิด อันนี้เป็นปิดนะครับ ปิดครั้งที่1 อันนี้ก็จะเปิดครั้งที่2 ปิดครั้งที่2 ไปเรื่อยๆครับ จนถึงครั้งที่ 16 เราสามารถตั้งได้ 16 โปรแกรม นะครับ โอเคครับ เริ่มการตั้งค่าได้เลยครับ นะฮะ สิ่งที่เราต้องทำคือ กดปุ่ม CR ข้างล่างนะครับ CR ตัวนี้นะครับ เพื่อเริ่มตั้งค่านะฮะ และกดปุ่ม D บวกครับ เพื่อเลือกวัน ตอนนี้มันค่ามันคือวันทั้งหมด เราใช้เวลา วันไหนบ้าง เราก็ตั้งค่าไปครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วก็ยังสามารถตั้งเป็นวันเว้นวันได้ครับ จันทร์ พุธ ศุกร์ หรืออังคาร พฤหัส เสาร์ ตั้งได้หลากหลายครับ แล้วแต่ความต้องการของผู้ใช้งาน นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นวัน ทั้งวันทั้งอาทิตย์เลยครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์ นะฮะ ทีนี้เราก็มาตั้งเวลากันว่าเราจะเปิดตอนกี่โมง นะครับ โอเคครับ ผมจะตั้งให้ เมื่อกี้ผมตั้งเวลาปัจจุบันเป็น 9:20 น.ทีนี้ผมจะตั้งให้ตัวเนี้ย เปิดอุปกรณ์ของเราเนี่ยที่ต่อกับ ไทมเมอร์เนี่ยตอน 9 โมง สัก 9:30 40 แล้วกันครับ ถ้าเรากดเลยครับ แล้วก็กดวนกลับมาอีกรอบได้หนึ่งครับ โอเค ผมตั้งเป็น 40 เลยแล้วกันครับ 35 แล้วกันครับ โอเค หลังจากนั้นให้กดปุ่มตัว P ครั้งครับ เพื่อตั้งเวลาปิดนะครับ เมื่อกี้ตั้งเวลาเปิด ตอนนี้เราตั้งเวลาปิดได้ นะครับ เหมือนเดิมครับ กดที่ H บวกเพื่อเลือกเวลาได้เลยครับ ถ้ากดเลยเราก็วนกลับมาอีกรอบได้ครับ โอเค ผมจะตั้งเป็น 9 โมง 9 โมง เมื่อกี้ผมตั้งไว้ 9:35 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น 9:40 โอเคครับ หลังจากนั้น ให้กดปุ่มตัว P อีกทีหนึ่งครับ มันจะขึ้นมาที่ครั้งที่2ครับ ซึ่งถ้าลูกค้า ผู้ใช้งานต้องการตั้งค่าครั้งที่2 ก็สามารถตั้งค่าได้โดยใช้วิธีการเดิมนะครับ ทีนี้กลับมาหน้าจอเดิมโดยการกดปุ่มนาฬิกาอีกรอบนะครับ ทีนี้เราจะกลับมาที่เวลาปัจจุบันนะที่เราตั้งค่าไว้ที่แรก ตอนนี้เป็น 9:22 น.นะครับ แต่มันนานเกินไปผมสามารถปรับได้โดยการกดปุ่มตัว P กลับมาที่โปรแกรมหน้าเดิมนะครับ เพื่อปรับเวลาที่เราตั้งไว้แล้ว ผมตั้งเปิดไว้ที่ 35 นาที ตั้งปิดไว้ที่ 40 นาที ทีนี้ผมต้องการจะเปลี่ยนเวลานะครับ ทั้ง2ตัวเลย เราก็แค่ทำการกดปุ่มตัว P อีกครั้งครับ แล้วก็ให้มันมาอยู่ที่หน้าที่เราตั้งไว้ทีแรกนะครับ แล้วก็ ปรับเวลาเอา นะ35 ผมก็จะปรับเป็น เราต้องกดไปให้หมดก่อนนะครับ กดตัวนาทีไปให้จนถึง 60 เพื่อให้วนกลับมาอีกรอบก่อนนะครับ โอเคครับ ตั้งเป็น 30 นาทีตอนเปิดนะครับ และตั้งปิดตอน 32 แล้วกันครับ โอเค กลับมาที่หน้าจอเดิมโดยการกดปุ่มนาฬิกาครับ อันนี้คือเวลาปัจจุบันที่เราตั้งค่าไว้ ครับ ต่อไปเราก็จะมาดู ส่วนของการรอให้ ไทมเมอร์สั่งการให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเปิดนะครับ ซึ่งเราตั้งเวลาไว้ที่ 9:30 น.นะครับ 9:30 น.ถึงเวลาแล้วครับ นี่ครับพอถึงเวลาไฟที่ตัวแลมก็จะติดแบบนี้นะครับ และไฟที่ตัวไทเมอร์ก็จะติดเช่นกันครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เรารอให้ไทเมอร์สั่งการให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราดับนะครับ ที่เราตั้งไว้ที่ 9:32 น.ครับผม พอถึงเวลา ตัวไทเมอร์ก็จะสั่งให้อุปกรณ์ไฟดับลงนะครับ นี่ครับ ไฟที่ตัวไทเมอร์ก็จะดับลงไปด้วยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ